บอสนุไม่ทนพี่น้องถ้าสิเป็น FC ของน้องอ๊ะอายสกุณาพรถ้าใจแคบแบบนี้กะบ่มีซะดีกว่าพี่น้อง ต้องใจกว้างกว่านี้สำหรับการที่จะเป็นแฟนคลับ FC ของศิลปิน ถ้ารักในตัวของศิลปินนั้นๆ พี่น้องคะเพราะว่าเกิดเป็นกระแสเป็นดราม่าขึ้นมา เกี่ยวกับทางด้านบอสนุเพิ่นได้ไปเห็นน้องผู้หนึ่งพี่น้อง เพิ่นได้ออกมาไลฟ์สดเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะ เพิ่นสิเฮ็ดเป็นคลิปออกมาให้แฟนคลับได้เบิ่งอยู่ดอกความเป็นมาของเด็กน้อยผู้นี้นะคะ แต่วันนี้ยายสิทธิ์ขอรวบรัดนิดนึงว่าเกี่ยวกับน้องคนนี้แหละที่ทำให้มีคอมเมนต์แบบนี้ขึ้นมานะคะ รายละเอียดต่างๆรอชมจากทางด้านคลิปของบอสนุนะคะ เพิ่นสิเฮ็ดคลิปขึ้นมาเกี่ยวกับน้องผู้นี้พี่น้องคะ แล้วมื้อนี้ยายสิทธิ์มาเว้าถึงคอมเมนต์บอสนุนะคะ เพิ่นได้ออกมาไลฟ์สดชี้แจงเว้ารายละเอียดแล้วว่า การที่หมอลำหมู่ การที่จะเป็นหมอลำหมู่ ไม่ใช่หมอลำซิ่ง หมอลำลึกแค้น ต้องมีหมู่คณะ ต้องมีอีกหลากหลายศิลปินที่เพิ่นต้องปั้น ปั้นขึ้นมาให้มีความเก่งความสามารถ ถ้าน้องๆเหล่านั้นไผก็ซ่างที่มีความสามารถ คนอย่างบอสเนี่ยคือเพิ่นผ่านงานมาหลายแล้วเพิ่นก็ต้องจับตามอง เพื่อที่สิเอาน้องๆเหล่านั้นขึ้นมามีบทบาทนะคะบ่แม่นว่าสิรับน้องคนนั้นขึ้นมาเลยเด้พี่น้องพูดถึงว่าถ้าไผมีความสามารถนะคะ เพิ่นก็สิได้รับพิจารณาว่า หมอลำอลังการโชว์ยังรออยู่ข้างหน้าต้องปั้นศิลปินอีกหลายคน เพื่อให้มีความเก่งความสามารถ ที่สิเอาไปอยู่กับอลังการโชว์พี่น้อง อันนี้คือสิ่งที่มันวางโครงการไว้ ซึ่งเฮาบ่เข้าใจดอก มีแต่คิดซะว่าเอาน้องคนนั้นขึ้นมา แทนที่คนนี้หรือเปล่านะคะ เอามาแทนที่คนนั้นคนนี้ไม่ใช่พี่น้อง เพิ่นมีความคิดมีแนวคิดที่ดีกว่าเฮาหลายสำหรับบอสนะคะ เพราะว่ามื้อนี้ยายสิทธิ์เอานำมาเว้ามื้อนี้ก็คือกระแสคอมเมนต์ท่านนี้พี่น้อง ขออ่านพี่น้องคะบอกว่าคอมเมนต์นี้นะคะ บอกว่า สงสารอ๊ะอายจับใจ อธิบายไม่ถูกเลย น้องกำลังจะมีความสุขเต็มร้อย เป็นที่หนึ่งมาตลอด สงสารอ๊ะอายจับใจอธิบายไม่ถูกเลย น้องกำลังมีความสุขเต็มร้อย เป็นที่หนึ่งมาตลอด น้องยิ้ม แต่ใครจะรู้ความในใจว่าเป็นอย่างไรพะนะพี่น้อง อันนี้คือคอมเมนต์ที่เป็นประเด็นเป็นกระแสพี่น้องคะว่า สงสารอ๊ะอายจับใจเลยว่าซั่นน้องเป็นที่หนึ่งมาตลอดน้องยิ้มอยู่แต่ว่าในใจน้องสิคิดจั่งใดพะเนาะพี่น้อง คิดเอง มโนเองคิดเองแทนไปแล้วพี่น้องคะ การเป็นแฟนคลับ FC ต้องใจกว้างๆ พี่น้อง อย่าฟ้าวด่วนตัดสินว่าไผสิมาแทนที่ไผนะคะ พี่น้องคะ แล้วบอสนุเพิ่นเลยตอบคอมเมนต์นี้ เพิ่นบอกว่าจั่งซี้พี่น้อง บอสนุได้ตอบกับคอมเมนต์แบบนี้เลยพี่น้องคะ บอกว่าถ้าเป็น FC น้องอ๊ะอายและใจแคบแบบนี้ ไปเป็น FC วิญญาณในป่าช้าเถอะ เราไม่ต้อนรับคนแบบนี้นะคะ เราไม่ต้อนรับคนใจแคบ สิมาอีหยัง หลานกูบ่ได้เป็นหยัง กะสิบ่ให้โอกาสกูปั้นผู้อื่นเพื่อหมอลำอลังการโชว์บ่ อีหยังประมาณนี้แหละพี่น้อง อันนี้คือทางด้านบอสนุเพิ่นออกมาโพสต์ตอบกับคอมเมนต์นี้นะคะ พี่น้อง นี่ล่ะการที่ FC น่ะ การที่เราเป็น FC น่ะ ทำไมถึงเข้าไปล่วงล้ำของคำว่า FC ได้ขนาดนี้พี่น้อง ไปตัดสินหรือว่าไปเป็นผู้บริหารไปแล้วพี่น้อง บ่แม่น FC นะคะ ซึ่งเฮาบ่รู้ดอกว่าทุกสิ่งอย่างเพิ่นวางมาตรการของเพิ่นไว้แล้ว ยายสิทธิ์เห็นทางด้านบอสนุนะคะ เพิ่นไลฟ์สดมื้อนั้น ยายสิทธิ์เข้าใจถึงการที่เพิ่นได้เป็นผู้บริหารเลยพี่น้อง คือเพิ่นวางโครงการ วางอนาคต วางความเป็นความไปของแต่ละอย่างเนี่ย ถูกจัดวางไว้แล้วพี่น้อง แล้วการที่เพิ่นสิปั้นไผขึ้นมาน่ะ เพิ่นมีหม่องไปหม่องมาแล้วนะคะ อย่ามาใจแคบแบบนี้ มาตัดสิน มาด่วนตัดสินว่าสิเป็นจั่งซี้สิ ซึ่งทางด้านน้องอ๊ะอาย สกุณาพร บ่มีไผมาแทนที่น้องได้ เพราะคนอื่นก็คือเป็นศิลปินในวง แม้สิปั้นเด็กน้อยอีก 10 คนขึ้นมา ก็บ่มีผู้ใดมาแทนที่น้องอ๊ะอายได้ เพราะอะไร เพราะน้องๆ เหล่านั้นเขาเป็นศิลปินที่ถูกจัดตั้งขึ้นมา เขาเป็นศิลปินที่ถูกแรงสนับสนุนจากผู้บริหารอย่างบอสนก บอสนุ สิปั้นไผก็บ่มีไผมาแทนที่อ๊ะอายได้ เพราะอ๊ะอายคือลูกสาวของบอสนก พงศกร อันนี้คือสิ่งที่เพิ่นสิแทนที่บ่ได้ บ่แม่นว่าสิรับไผเข้ามาเป็นลูก เป็นลูก เป็นลูกหมด บ่แม่น พี่น้องต้องเข้าใจจุดนี้นำ อ๊ะอายคือผู้บริหาร อ๊ะอายคือลูกผู้บริหาร อนาคตข้างหน้าอ๊ะอายสิเป็นผู้บริหารแทนพ่อ สิเป็นผู้ดูแลทุกสิ่งอย่างแทนพ่อ ซึ่งคนอื่นที่เพิ่นรับเข้ามาบ่สามารถมาแทนที่ตรงนี้ได้ อยากให้ แฟนคลับ หรือว่าอยากให้ FC คนที่บ่เข้าใจน่ะ คิดนำเพิ่น ย้านแต่เพิ่นเอาผู้อื่นมาแทนที่น้องอ๊ะอาย ย้านพ่อจ๋าบ่ฮักอ๊ะอาย เซาคิดแทนเพิ่นซะค่ะ เพราะว่าบ่มีผู้ใดมาแทนที่อ๊ะอายได้ ส่ำนั้นก็จบแล้วเด้ การที่เพิ่นสิปั้นศิลปินน้องๆ ไผก็ซ่าง เฮาควรสนับสนุนที่เด็กน้อยหมู่นั้นเพิ่นสิได้รับโอกาส ได้รับโอกาสจากทางบอสทั้งสองคน ถือว่าควรสนับสนุนเด็กน้อย ควรดีใจแทนเด็กน้อยกลุ่มนั้น แต่ยายสิทธิ์เห็นความสามารถของน้องแตงไทยที่ได้มาเยือนเวทีของเสียงวิหค ยายสิทธิ์ยังดีใจแทนพ่อแทนแม่แทนตาแทนยายเพิ่นเลยพี่น้อง ว่าอย่างน้อยละ เอา ถ้าเพิ่นบ่เอามาขึ้นเวทีเสียงวิหค ยายสิทธิ์บ่ฮู้จักน้องแตงไทยเด้ แล้วน้องแตงไทยขึ้นมาวันนั้นเก่งมากๆ โชว์ความสามารถ เด็กน้อยได้เห็นศักยภาพของเด็กน้อยผู้นี้ว่า ชื่อน้องแตงไทย แล้วมีความสามารถ นั่นคือการสนับสนุนหรือให้โอกาสเด็กน้อยเหล่านั้นแล้วพี่น้อง เพราะว่าทางด้านสองบอสนี่เพิ่นเป็นผู้ให้โอกาส แล้วเพิ่นปั้นไผกะซ่างพี่น้อง ออกมามีคุณภาพทั้งนั้น การที่ให้น้องแตงไทยขึ้นมาเยือนเวทีก็บ่ได้หมายความว่าได้รับไว้แล้ว ได้รับพิจารณาไว้แล้วเด้พี่น้อง แค่ว่าน้องมาขอโอกาส แล้วเพิ่นก็ให้โอกาสขึ้นโชว์ความสามารถทางด้านบนเวที อันนี้คือผู้ให้โอกาสนะคะพี่น้อง ถ้าสิเป็นแฟนคลับ หรือ FC ของน้องอ๊ะอาย สกุณาพร ให้เลิกล้มความคิดแบบนี้ กลับลำอย่างเร็ว ถ้ากลับลำบ่ได้ก็ยาวไปเลยค่ะ เพราะว่าการที่เราเข้ามาเป็น FC ของน้องอ๊ะอายคือ น้องอ๊ะอายเพิ่นอยู่คนละตำแหน่ง คนละหน้าที่กับน้องอ๊ะอาย สกุณาพร คือลูกสาวของบอสนกพงศกร หลานสาวของย่านุ คือในจุดที่แตกต่าง จุดที่บ่มีผู้ใดมาแทนที่ได้นะคะพี่น้อง แล้วสำหรับมื้อนี้ยายสิทธิ์มาเว้าถึงความเป็นมาของคนบ่เข้าใจคำว่า FC อย่า พี่น้อง อย่าคิดแบบนั้น มันบ่ถูก คิดซะว่าเพิ่นเป็นผู้ให้โอกาส เพิ่นเป็นผู้วางมาตรการ เพิ่นเป็นผู้ฮู้แล้วว่าเพิ่นสิเฮ็ดจั่งใด ปั้นไผขึ้นมาเพื่อสิ่งใดสิ่งใด เพิ่นรู้ของเพิ่นเอง เฮาบ่ต้องไปตัดสินแทนเพิ่น เฮาบ่ต้องไปเป็นผู้บริหาร เฮาแค่เป็น FC สนับสนุนเด็กๆ ทุกคนที่เพิ่นให้โอกาสพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ยายสิทธิ์ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ